ทุกคนเด็กๆตื่นแล้วตอนเย็น ใช่ไหมคะ ใช่ไหม ดูมามี่ดิสภาพบนสิงโตไหม อะไรอะ คนละอะไรอะอะไรเนี่ยแม่ อะไรดูสภาพผมปิดแย่แล้ว ดูแม่ โอ้ตายตายแล้ว
อดปะถุงแล้วค่ะ
แม่ใส่ชุดอะไรมาเนี่ย
ดูสิคะ
ผมชอบถามยายดิ ยายใส่ชุดอะไรมา
ดูสิคะ
ยายจะไปทำอะไรเนี่ย
จะไปว่ายน้ำค่ะ ตีโป่ง
ตายแล้วอุ้ยจุ๋มไปทำอะไรเสลอมากเลยตรงนั้นนะ
ถูกแล้วก็ถูกควง
<laughs> ยายเสลอมากเลยอ่ะ
โอ้เขาอุโมงค์อุโมงค์โอ้อุโมงค์แสงไฟ
ไปเลย
อุโมงค์
Koomsup หันมาหน่อย
อาหารหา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 มามีอาบะบะ
เอ็นเน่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 
บอกมือเลยบอกมือยิ้มหน่อยแก้มบุ๋ม
เท่เท่ว่ะ
แก้มบุ๋มแล้วแก้มบุ๋ม ไปอาบน้ำท่า
ไป
กูไปหา
วัด
กูไปหาซื้อชุดแบบนี้มาใส่ดีวะ
ดูชุดน่ะ ดูชุดน่ะ
ไหน
ดูชุดน่ะ
เนี่ยใส่จะแพงว่ะแพงไหมปิ้น
ดูชุดน่ะ ยายยายจะใส่ไปไหนถามหน่อย
ใส่เล่นน้ำไง
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเล่นน้ำคลิปไหนเหรอ
อนาคต
นี่โอ้ย
อนาคต
โอ้ย นี่ท่าน้ำของโรงแรมของเรา
เรานั่ง เรานั่งถ่ายกัน
Koomsup ครับ Koomsup Koomsup ไปหาพี่เดียวเลย เดี๋ยวป้าถอดรองเท้าก่อน เขามีที่ให้ถอดรองเท้าตรงนี้ เราถอดรองเท้าเสร็จปุ๊บไปเลยจึ๊ม ไหนคะเออนี่พี่เดียมาแล้วเนี่ยโอ้ตึงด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 ึง เรียบร้อยค่ะทุกคนเล่นน้ำเรียบร้อย ใส่ชุดนอนเรียบร้อย เราจะไปกินข้าวร้านตรงข้ามกัน ตรงนู้น นี่ ร้านเดิมร้านชื่อร้านเจ๊ปู เด็กๆไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรากำลังจะเดินตามไป เพิ่ง ทำร้ายร่างกายเออไม่ใช่ ทำความสะอาดร่างกายสิบ้าเหรอ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไป ผมเปียกไปแบบหน้าสด พร้อมนอนกินข้าวเสร็จแปรงฟัน นอนแล้วพรุ่งนี้ก็เราก็จะตื่นแต่เช้ามาทานอาหารเช้า แล้วก็จะพาเด็กๆไปหาน้ำใส แล้วก็ go home เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันที่ร้านอาหารค่ะ